โอ้นักบวชผู้นี้ช่างมีรูปงามลักษณะสมเป็นมหาบุรุษในแคว้นกรุลรัชของเหล่านี้หาผู้ชายที่มีความเหมาะสมเป็นสามีเอามาคันธยาลูกของเรายากเย็นเหลือเกินอาฮวันนี้เราได้พบแล้วท่านนักบวชเรามีชื่อว่ามาคันธยะเรามีลูกสาวอยู่คนหนึ่งอยากจะให้แต่งงานออกเย่าเรือนไป แต่ในแคว้นกุลุลัตเนียไม่มีชายคนไหนเหมาะสมจนกระทั่งได้พบกับท่านนักบวชวันนี้เราพอใจในลักษณะท่าทางของท่านขอท่านจงยินยอมรับลูกสาวของเราเป็นภรรยาด้วยเถิดเออถ้าไม่ต้องกลัวว่าลูกสาวของเราจะขี้ริ้วน่ารังเกียจหรอกนะในแคว้นเนียมคันที่ยากง,งดงามไม่มีใครเกินไปได้ท่านรอเราอยู่ตรงนี้ก่อนนะ โอ้มัคันธิยาลูกรักโอ้ยเหนื่อยเหลือเกินนี่เร่บไปแต่งตัวให้สวยงามที่สุดเลยนะลูกนะเอ,อเดีด๋ยวนี้เลยลูกไปเร็วลูกเร็วเหนื่อก็เข้าไปนั่งพักในบ้านก่อนสิพี่พราม,มแล้วนี่จะให้มัคันธยาลูกของเราแต่งตัวให้สวยงามทำไมเลยจ๊ะ เอาเถอะนะนั่งพักไม่ได้มาคัิยาแต่งตัวเสร็จหรือยังเลยลูกฮะเร็วๆหน่อยสิเสร็จแล้วเจ้าพ่ออืมไปะปๆปไปเป็แล้ว,ลวเจอแล้วเจอแล้วเจออะไรเหรอพี่พรออ้าวก็เจอเอา้าวไปไหนซะแล้วล่ะเนี่ย <c oughs> อะไรอุย้ย พาเดินมาตั้งไกลพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องอ,อ้าวก็เจอคนที่จะมาเป็นสามีลูกสาวของเราแล้วนะสิพี่บอกให้ยืนรออยู่ตรงนี้แล้วหายไปไหนเราก็ไม่รู้อ๋อ,อนี่ไงรอยเท้ายังอยู่เลยเจ้ามีความรู้ความชำนาญในตำราดูรอยเท้าลองพิจะะนารณาดูทีสิ รอยเท้าเสมอกันเต็มบริบูรณ์แบบนี้เป็นรอยเท้าของมหาบุรุษแสดงว่าอยู่เหนือราคโทสะโมหะหมดแล้วซึ่งกิเลสไม่ใหญ่ดีต่อการครองเรือนหรอกจ้าพี่พรามหมดกิเลสแล้วเหรอขึ้นชื่อว่าผู้ชายย่อมต้องชอบหญิงงามทั้งนั้นแหละลองได้เห็นลูกของเราสะก่อนเธอะ ว่าแต่นักบวชคนนั้นไปอยู่ที่ไหนซะแล้วนะโอ้โหนนนนนเจอแล้วเร็วแม่พรมลูกมาคันธิยาตามพ่อมาเร็วเออท่านักบวชท่านักบวช <g ül h> เออท่านักบวชนี่ภรรยาของเรา แล้วนี่มาคันธิยาลูกสาวที่เราจะยกให้ท่านไงท่านพราหมณ์ทั้งสองเราเคยปฏิเสธกามคุณนโพธิมนทนในวันที่เราตรัสรู้ว่าดูก่อนกามเราเห็นมูลเหตุของเจ้าแล้วเจ้าเกิดจากความดําริคำนึงถึงนั่นเองเราจักไม่ดำรริถึงเจ้าอีกด้วยประการชนี้กามเอ่ย เจ้าจะเกิดขึ้นอีกไม่ได้ท่านทั้งหลายจงตั้งใจฟังธรรมเทศนาเถิดผู้มีปัญญาพึงพยายามยกจิตขึ้นจากอาลัยคือกามกุลละบ่วงแห่งมารเสียใช้สติเป็นขอเหนี่ยวรัง้งสามารถทำตนของตนไว้ในอำนาจได้สามารถชนะตนเองได้ ธรรมะของพระพุทธองค์ทำให้เราทั้งสองมองเห็นหนทางสวา่าง ขอพระพุทธองค์อย่าได้ถือโทษลูกสาวของเราเลยมคันธิยาอายุอย่างน้อยนักไม่รู้จักถูกผิดข้าพระพุทธองค์ทั้งสองจะขอลาไปมอบทรัพย์สมบัติและฝากลูกสาวไว้กับน้องชายให้ดูแลปกครองแทนจากนั้นจะขอออกบรรพชาเพื่อบรรลุมรักผลต่อไป